ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ยาหม่อง เชพทัวร์บ้านนอกนะครับ วันนี้จะได้มา บ่อปลาลุงแก้วนะครับ วันนี้จะเอา ปลานะฮะ ที่เคยเปิดให้ตกปลานะฮะ ใครจำได้ประมาณ ปลายเดือนที่แล้วนะครับ เราทำให้การเปิดตกปลานะครับ ของบ่อลุงแก้วนะฮะหน้ามอแม่ฟ้าหลวง วันนี้ น้ำหมดบ่อเลยนะครับ วันนี้น้ำหมดบ่อเลยนะ เพราะว่า ภาวะแห้งแล้งนะครับ ใครจำได้ดูบ่อลุงแก้วครับดู โอ้โห เป็นอย่างไร วันนี้เอาปลาออกแล้วนะฮะ ครับ แห้งแล้งแห้งแก๊ก เหลือสักน้อยเลย นี่เห็นลายกันหรือเปล่า
โอ้มาปลาลิม ไอ้คลิปปลาลิมขั้นตัวได้ ไอ้คลิป
ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งน่าจะตัวใหญ่นะฮะ ตอนนี้เราพี่นาย
ตัวนี้ตัวนี้มันตัวใหญ่
ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะ
ตัวใหญ่ได้จะเอาบอก
ปลาช่อนค้างบ่อหลายตัวมากเลยนะครับตัวนี้ ติดมาตัวแล้วปลาลิม
นี่กันนี่ โอ้ไปไหน นี่กันโอ้ไปไหน
รุดไปแล้วค่ะ
เออรู้กัน เดี๋ยวผม เดี๋ยวตัวนี้ไปไหว้กัน เดี๋ยวเอาปลาลิมนั่นน่ะ เอาตัวนี้ไปลงน้ำไปก่อน มันจะตาย ที่ได้มาที่หันตุก ดีอยู่ฮะนะอันนั้นนะ ตัวปลาไอ้นั่น
ปลาลิม
กาย ที่หันมันตัว เดี๋ยวตัวนี้ตัวไหวกันจะ มันอยู่ในฮั่น จกในหูฮั่นเต็มหูนั่นน่ะ
กะ มีหลายตัวเนาะ
ไอตัวก็ปริม
เดี๋ยวกันเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนไว้ในถังก่อนเป็นยังไง
แล้วถ้านี่จะจกก็ไปจกเลย ปริมนะ ตัวใหญ่อะ
เอาปลาหลิมออกไปคิดไปครับ มี ปลาช่อนมันนอนอยู่ในรูนะรูปลา ที่ตั้งกล้องกันนี่มีมั้ง ประมาณปลายปีที่แล้วนะฮะเปิดตกปลาคนเต็มบ่อเลยนะครับน้ำนี่ เยอะอยู่นะครับช่วงนั้น แต่พอเมื่อเดือนนี้ เดือนมีนาปี63น้ำเริ่มขาดแคลน ไม่เหลือสักนิดเลยนะฮะดู
ถ่ายปลาบึกเลยเขาได้กันนะ
เรือ
แล้วนะ
เมื่อกี้ได้ปลาบึก ปีที่แล้วที่เขาตกมานี่ ออกไปหลายตัวนะ10 กว่าตัว เมื่อกี้ได้อีกประมาณ2ตัว3ตัวตัวน่าจะประมาณสัก 3-4 โลได้ครับ ปลาบึกที่ยังค้างบ่ออยู่
น้ำมันแห้งอยู่ก็ได้แล้ว
ต้องเอาออกนะฮะไม่เอาออกไม่ได้เดี๋ยวปลาตายนะครับปลาตายแล้วก็เน่ากินไม่ได้เลยครับต้องเอาออก
ปีที่แล้วยังพอแห้งนะ
ปีนี้เจอภาวะแห้งแล้งหนักเกินไป
ปีที่แล้วพอมีป่า ปีนี้แรงแก แห้งนัก นักเกินปีที่แล้วมันตันได้แรงนะ ป่าบึกป่ายังใหญ่ ปีนี้ไปไหวเรียกกันนี่ ปีหน้าตุ่มปอใหญ่ทางตกเบ็ดนะ เพราะปีแล้วปีป่ามันหลายปีตัวมันใหญ่
ปีนี้ฮะเปิดเอาปลาลงตัวสัก3 โลร้อย4 โลร้อยนะครับ นี่มันไหม้นี่ปอนี่ต่อมันนี่
ไม่เติม
ต่อไม้อยู่ในน้ำ
บอกผม
ฮะ
คนเขาบอกไม่ดูส้ม คนไม่เติมไม่เติมเหมือนกันเนี่ยต้นใหญ่
ไม้เติมครับ หรือบางคนเรียกไม้ดู่ส้มครับไม้ดู่ทางภาคเหนือ นอนอยู่ในน้ำนานพอสมควร
โอ้โหมันตัวใหญ่
ไหนบ่
ตัวใหญ่ๆนะ
อ๋อนี่
เออ นั่นแหละพูดน่ะพูดน่ะนะพูดน่ะ เอออันเดียวกัน เขาห้องไม่เติม สีส้ม
ไม้ประดู่ส้ม
ผมจะว่าไม่ตะเคียน
อันนี้ไม่ใช่ตะเคียนนะฮะจมอยู่ในน้ำนี่ไม่ใช่นะเข้าใจผิดนะ
เติมเขาห้องไม่เติม
ไม้เติมภาษาเหนือไม้เติม
ไม่เป็นสิริมงคลนั่นนะครับ
เป็นไม้มงคลนะฮะอันนี้ต้นคู่ของเขาแต่ต้นนี้อยู่บนบก
ตัวนี้ไปไว้ก่อน
ต้นนี้อยู่ในน้ำ
มันตัวนี้ไปไว้ก่อนแล้วก็ไปโจกป่า
เอ๊ะ ก็ เนี่ย
เออมาใส่ก่อนนะ
ตายตัวหนึ่ง นี่ปลาตองกำลังเล็กๆอยู่เลย
ปากกาย
ปลากรายปลากราย
เดี๋ยวเราหน้าก่อน เดี๋ยวมาเอาไอ้นะ เอาปลาลิน ยกหูปลาลิน ไปให้ละ อยู่ปุ่นนะ
เนี่ย
ปุ่นหูนะ
ตั้งกล้องกัน จกสองคนมั้งครับปอ
ฮะ
จกคนเดียวปลูกไข่แซ่บก้า
คนเดียวดีกว่า จะจกก็ไปปอจกปอจกเลยเออเอา
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันตั้งไปหนึ่ง หลังไม่พูด ไปนะ นี่งมปลาช่อน
อะไรไปต้มต้ม โอ้ เดี๋ยวต่อตรงนี้ไว้เดี๋ยวจะยกไปเลย
วิวบรรยากาศ กับฤดูหมอกควัน และไฟไหม้ป่าณบ่อลุงแก้วหน้ามอแม่ฟ้าหลวง
ไป ยกไปดิ ทาง เดี๋ยว
เห็นตรงบนให้กัน
ฮะ โอ้โหนี่นะ
ปุ่นละไปปุ่นละ
เอา
<laughs>
นี่ มีหลายตัวอยู่
อันนี้รูปลาช่อนนะรูปลาหลิม
ออกไปกี่ตัว อู้ โอ้ยตัวใหญ่นะ
หืม
นี่
โว้
โดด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 
ติดแล้วเนาะ <laughs> มันอยู่ในหูจะนี่เนาะเฟิงซ่อมมันป้าเนาะ
ปะละเข้าหูมัน ตัวนี้ตัวเมีย โอ้
ช่อนช่อน ช่อนช่อน เอ้ย โหจะได้นี่ นั่นนั่นตัวใหญ่นะ มุดหูนี่ อ๋อจ่งไว้เลยเนอะ ตรงบนให้ มันรับอยู่ในหูนี่ตรงนี้นะ
โคตรหูอยู่มันเย็นจ้ะ มันอยู่นอกอ่ะ เนาะ
นี่ประมาณสักน่าจะสักกิโลหนึ่ง โอ้นี่ฮะมัน ถ้าตีเหยื่อปลอมได้นะ ปลาช่อน ประมาณสัก กิโลน่าจะได้ไม่งั้น8 ขีด ตัว อีกตัวหนึ่งครับ
โอ้ เพิ่งสวยมั้ง มันจะลงมากกันนี่ เฮ้ย ยกว่าเขาจะวายขานี่ ใหญ่แล้ว
ชักเกอร์ชักเกอร์ ป่านี่ต่างประเทศมันกินกันนะ
เนี่ย
ต่างประเทศซ้ำกินปลาลิมอ่ะบ้านเขากินปลาลิมไปกินปลานี่
กินปลานี่มั้ง
มันคั่วยากเลย เนาะปลาลิมน้อยกว่าผมคนไหน
นี่ เข้าไปหายุ่งเลยดิ นี่มันกินปลาน้อยอ่ะแล้วปล่อยปลาดุกไปบ่ข้ามันจดหมดอ่ะ
โอ้โหตัวนี้กะตัวใหญ่มันใหญ่นี่
มันจดหมดอ่ะ ก็พี่หลังปลาดิบมันได้ความเลย มันกินปลาน้อยเขาจะปล่อยปลาดุกไปประมาณหลายร้อยตัวแล้วน่ะ ตัวจัดไงอ่ะ มันจดทั้งหมดอ่ะ
นี่ตัวหนึ่งฮะ ได้3ตัว อันนี้ประมาณ3ขีด เคยปล่อยอันปลาดุกตัวเล็กนะฮะไปหลายร้อยตัวนะฮะปรากฏว่าหายไปหมด น่าจะไอตัวเนี้ยซัดไปละ นี่ เพชรฆาต
แล้วก็ไอ้คุณระวังงั้น ระวังมันกระโดดนะปลิมนะใส่ถังไว้ดีกันนะใส่ถังใหญ่ก็ได้ถังใหญ่หลังกันเนี่ย ถ้าไว้นอกเดี๋ยวมันกระโดดหายเจ้าหมดละหันมานะเข้าป่าเลย ปลานี้เนี่ยมันคือปลาหลิมกระโดดไกล ใส่ถังใหญ่ไหม ปลิมเอาไว้กินนะ ใส่ตู้เย็นนะแอมบอกว่าใส่ตู้เย็นเลยว่ะ แอมน้อยประกาศเคอร์ฟิวแล้วไปไหนไม่ได้ละ24 ชั่วโมงนะว่ะ
ประกาศตัวแล้วเหรอ
ผม24 ชั่วโมงนะกะ เฮ้ยไอ้นี่ทำไงนี่โอ้ ไปปล่อยมาฝ่าย
นี่ลองผัดกะเพรานี่ห่อล้ำอ่ะ
โอ้เห็นเหรอ เห็นได้ป่ะ
ได้กะ
ไปกินนะ พัดกะเพรา
ผัดกะเพราอ่ะ เก็ตเกาะมันได้มันดูน่ากลัวตั้งไหนก็กินกันนะ กินล้ำอยู่นี่ ช็อกเกอร์ ปล่อยตรงไหนนี่น้ำแห้งมุ่น
ก็ได้จะไปปล่อยหน้าฝายนะ นี่น้อย นั่นแหละกันหน้าฝายกัน ถ้ามันไม่แห้งก็ หลอดถ้ามันแห้งก็แล้วฮะนะ พอเลยไม่ละ
มีแล้วกะ
เดี๋ยวมาเอาใหม่
ไปทีเดียวเห็นดีป่ะ
เขามันจะตายก็น่าไปลงน้ำมันกัน
ปลาหลีมเนื้อขังเลยฮะ
ถังใหญ่ๆดำๆเพี้ยตีน เพี้ย ต้องฝาเขาขี้กับฝาอยู่นั่นน่ะ มีแห้งน้ำเนี่ย มันได้น้ำมิดนะ เดี๋ยวไปจ่อหาโค้งเด้อ
ครับ เดี๋ยวเอาปลาไปขังไว้ก่อนนะฮะ ก็ คลิปวันนี้นะครับ ก็ได้พามาชม บ่อลุงแก้วนะครับหน้ามอแม่ฟ้าหลวงที่ครั้งก่อนปีที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการเปิดตกปลาไปนะครับมีเพื่อนๆสมาชิกนะฮะเอ็นตึงที่แคมหนองนะครับ แล้วก็เพื่อนสมาชิก ชิดชู่จัวลมแล้วก็อีกต่างๆนานานะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรม สังสรรค์ในการ แชร์ประสบการณ์นะฮะแชร์ประสบการณ์ นะครับตกปลานะฮะกินข้าว แล้วก็น้ำมะตูมเล็กๆน้อยๆกันนะครับผม นะครับ ผมนะครับกระหม่องนะฮะเชพทัวร์บ้านนอกนะครับก็วันนี้ ได้มาทำคลิปเนาะกับการที่ห่างหายจากการทำคลิปมานานพอสมควรนะฮะเพราะว่ามีหลายเหตุปัจจัยต่างๆนะครับไม่ว่า กล้องไม่มี นะครับแล้วไม่มีเวลาตัดต่อด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ทำนะฮะ ประกอบกับ ทำอาชีพด้วยเนาะ นะครับ นี่วันนี้ปลาออกบ่อ นะครับ มีแต่ปลาบึก ได้2ตัวนะฮะ อันนี้ลูกมัน นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอปิดคลิปเลยนะกันนะครับผมเดี๋ยวเอาปลาไปแช่ก่อนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปของยาหม่อง เชพทัวร์บ้านนอกนะฮะใน YouTube นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมมีแรง กำลังใจในการทำคลิปอีกต่อไปนะฮะ ก็ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ